สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูต่ายอีกแล้วนะคะ คุณครูต่ายจะพาเด็กๆปั้นอะไรดีนะ วันนี้คิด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 ติ๊กตอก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  ปั้น N N N ปูค่ะ เหมือนไหมคะลูก ปั้นปูกันค่ะวันนี้ วันนี้คุณครูต่ายจะพาปั้นปูสวยๆกัน อันนี้ ปูภาษาอังกฤษเรียกว่า crab crab ปู เห็นไหมคะคุณครูต่ายใจเย็นมากครูต่ายนั่งปั้นรอ ไว้โชว์เด็กๆเลย มีกี่ตัวคะตอนนี้สามตัว มีสามตัวด้วยกัน เรามาเริ่มปั้นกันเลยเนาะ วิธีปั้นก็ง่ายๆ เด็กๆก็ปั้น เหมือนที่เราทำปั้นเป็นวงกลมก่อน แล้วก็ กดให้เป็น แบนๆ แล้วก็ทำให้เขาโค้งๆนิดนึง โค้งๆ แล้วก็ทำ ขาปู มีทั้งหมดกี่ขาคะ แปดขา one two three four five six seven eight มีแปดขา อันนี้คืออะไรคะ ตาก็แค่ปั้นกลมๆเล็กๆเอง สองตาแค่นี้เอง อันนี้เรียกว่า อะไรคะ ก้ามปูอ่ะก้ามปูจะพิเศษนิดนึงเด็กๆอาจจะทำยาก คุณครูต่ายจะทดลองทำก้ามปูให้ดูนะคะ ทำเหมือนใบไม้เลย กดกลมๆแล้วก็กดลงไป แล้วก็ทำให้ด้านหนึ่งข้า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 งหนึ่งเล็กๆ ข้างหนึ่งเล็กๆ ข้างหนึ่งบานใหญ่ๆ เหมือนเหมือนกีบใบไม้ แล้วเด็กก็ใช้ตัวช่วยคือไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดกดลงไป กดลงไปเป็นสามเหลี่ยม เป็นแหลมๆกดลงไปเป็นแหลมๆเนาะ แล้วก็กดอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ดึงออกไปเลย เห็นไหมคะ เราก็จะได้ก้ามปูแล้ว ถ้ามันไม่เรียบเด็กๆก็เอานิ้วกดกดให้เขาเรียบ อ่า ทีนี้เราเริ่มประกอบปูกันดีกว่า เริ่มประกอบปูนะคะ จากปูตัวนี้เนาะ เราก็เอาขาใส่ อ่า ใส่ขาเขาเข้าไปค่ะ ดินน้ำมันเขาจะติดกันง่ายมาก นี่เอาขาใส่เข้าไป เอานิ้วดันไว้ข้างล่าง อ่า ใส่ข้างนี้สี่ข้างนึงก็สี่ เป็นแปดขา ปูจะมีแปดขานะคะ เด็กๆเห็นชัดไหมคะลูก อ่า เริ่มแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะ อ่า ใส่ตาค่ะ ใส่ตาค่ะ ใส่ก้ามปูเข้าไป เสื้อครูต่ายก็สีเขียว ปูครูต่ายก็สีเขียว เด็กๆเห็นชัดไหมคะ เสร็จแล้วปูของคุณครูต่าย เด็กๆไปทดลองปั้นนะ เอาหลายๆตัวหลายๆสีเลยนะคะ ให้เยอะกว่าครูต่ายอีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
We are not alone. We go.